ดิ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะฮะ กัดกัดกัดแซนโดนะฮะ วันนี้ก็จะมาแข่งเปสนะ เพราะว่าลง ลงสมัครเปสแข่งเปสไป นี่ก็แข่งครั้งแรก ก็จะเก่งๆหน่อยเล่นไม่ได้ค่อยเก่งมาก เล่นทีมสุพรรณนะ เออเชียงราย งั้นรอเขา รอเขา เราก็จะมาลุ้นกันนะฮะ เชียงราย เชียงรายเขาน่าจะเก่งอยู่นะฮะ เขาน่าจะลงสมัครมาหลายซีซั่นแล้ว เราเพิ่งลงซีซั่นนี้ซีซั่นแรกนะฮะ ก็จะเก่งๆหน่อยตัวทีมเขาโอ้โห นี่เหมือนเขาอ่อนให้เราอะครับ เขาดูถูกเรามากเกินไปปะครับ ฟอร์มโอ้โหบูโน่ไม่ฟิตเอาเนย์มาร์ลงแทน เทสเตเกนอ่าเทสเตเกนฟิตเอาลง เอากดครับ นี่ก็ นี่ก็ เล่นเปสมาได้สักประมาณหลายเดือนแล้วนะ ก็จะ พยายามเต็มที่ที่สุด ว่าจะเล่นให้ดีที่สุดนะ น่าจะ เก่งๆอ่ะมันน่าจะแพ้แหละถึงทีมเขาจะกากแต่เขาน่าจะเก่ง ผมว่าอย่างนั้นนะ เขาน่าจะเก่งอยู่ มาเริ่มกันเลย บอมยอง แฮร์รี่แม็กควาย ส่งมาให้กับโรเบิร์ตสัน ต่อให้โรนัลโด ส่งคืนให้โรเบิร์ตสันเนย์มาร์วิ่งทำทาง ยังช่องให้เนย์มาร์โรนัลโด ส่งคืนเนย์มาร์ เนย์มาร์ปันโอ้ จังหวะนี้โกโกเขาก็เหนียวนะฮะ ไม่ธรรมดา มาตีมุม ส่งสั้น มันมันหลอกครับ ปั่นอีกทีอืมเขาเหมือนเตะเกนนะ หนึบจริงๆคนนี้ คาดิอาบานะ โอ้แทงมาสวยมากเลยนะเขาเนี่ย เอริกเซนสวยครับ เดียง โรนัลโด ไม่ผ่านดีดีมันชื่ออะไรไม่รู้ มาราโดน่า โอ้โห เดยองสกัดไม่ได้นะ โรนัลโดไม่วิ่งล่ะ โรนัลโดวิ่งทำทางเมื่อกี้นะเมื่อกี้ดูพี่โดเขาวิ่ง โอ้ดูเขาเล่นดิ เล่นไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลย ไม่รู้นะเมื่อกี้ว่าพี่นี่นี่มาผมเจ็บเลยดูเขาเล่นดิ เล่นอย่างนี้อย่าเล่นเนอะ สู้ไม่ได้สไลด์เนี่ย แล้วกรรมการเกมนี้ไม่งง ดูดิเขาเล่นแต่สไลด์อ่ะคุณดูดิ นี่ท่านผู้ชมดูเขาเล่นแต่สไลด์อ่ะ ดูดิ นี่มันต้องโดนอย่างนี้ครับเขาเล่นสไลด์อ่ะ เล่นสไลด์มันต้องโดนอย่างนี้ครับ มันไส้ฮะ สไลด์ทำไมไม่รู้ นี่มาผมเจ็บเลยมานี่มาผมมาละ หรือยังไม่มาวะ อุ้ยอินซินเย่ครับ ส่งคืนที่มาตุยดี้ มาตุยดี้ส่งคืนอินซินเย่ จอร์ดี้ยาบา โอ้เสียววาบเลยนะเมื่อกี้เขาเปิดมา อืมถ้าเขาจะกระโดดอย่างนี้นะ ใจมันมันเป็นเกม อุ้ยเขายิงเลยอะ เราก็เปิดไกลไปอู้โอบาผมหลุดครับ เขาน่าจะสไลด์โอ้ไม่สไลด์โอ้พลาดได้ไง เอลิกเซน โมซาร่ามันยังไม่มีบทบาทเลยเกมนี้ ผมเสียวเนี่ย เขาเล่นดีอยู่นะเนี่ย โอ้ มา ดูดิดูเขาเล่นดิครับ ผมจะเล่นคืนบ้างเอาไม่เอาหรอ อ้าวซาร่าผม โอ้ยเลิกเล่นสไลด์ดิ ผมเห็นสองเกมนะเขาเล่นสไลด์เนี่ย เขาเล่นสไลด์แบบ สไลด์อะไรนักหนาวะกลัวแพ้ขนาดนั้นเลยเหรอ เล่น อันนี้เล่นแต่สไลด์อ่ะ ขอโทษด้วยนะถ้ามีแบบ นี่ผมอัดคลิปครั้งแรกจะปรับปรุงไปเรื่อยอ้าวเขาเข้าพวด แบบนี้ก็เรียบร้อยเลยนะ กองหน้าที่ผมใช้โอบาเมยองนะฮะ ของอาร์เซนอล ของเขาใช้กรีซมัน โอ้แล้วเขาทำอะไรของเขาวะเนี่ย เอาข้อพวดอย่างนี้ โรนัลโด เขาจะสไลด์ โอ้โห ไม่สไลด์ คำนวณผิดพลาดเฮ้ยแต่โรเบอร์สัน โอ้โห เตะติดเลยครับ ไฟอารุน่า อารุน่ายังได้ ส่งให้กับเฮเดอร์สัน เฮเดอร์สันให้อินซินเย่ ซินเย่ส่งให้กิดมัน ติดจินเตอร์ อืม จินเตอร์ส่งมาติดเฮเดอร์สัน เนลสันเซเมโด วิ่ง เฮ้ย ยะ อุ้ย เขี่ยทิ้งไป เขี่ยทิ้งไป เขี่ยทิ้ง โอ้ โอ้ เสียวมากเลย ยิงมาทีแต่ละลูก มา มาต่อกันที่ครึ่งสองกันเลยนะฮะ มาต่อกันที่ครึ่งสองเลยนะฮะ มาดูว่าเขาจะได้เปลี่ยนตัวหรือเขาจะได้อะไรหรือเปล่านะอู้ ของเราไม่เปลี่ยนนะของเขาก็ไม่น่าจะเปลี่ยนหรอก ซาร่า โล่ง โล่งจับ โอ้ เกือบไปอยู่นะเชียงรายเกือบนะ เกือบโดนสุพรรณอยู่นะ อืมได้หมองครับแต่ว่าหมอง หมองไม่ค่อยดี เขาเล่นเสี่ยงอืมแต่เขาเอาตัวรอดมาได้ เฮนเดอร์สัน จอร์ดี้โอ้ผมผมไม่น่าจะวิ่งทัน เออสวยครับ สวยมากแม็กไกว โอ้มอง อืมเขาเล่นแบบอืม โอ้เราไปทำฟาวเขาอย่างนี้ เอาไม่ได้สวย โอ้ติดจอร์ดี้ออบาย อุ้ยเขายังไม่ทันนะ ยังดีอยู่ที่เขาไม่ทัน สุดยอด ซาร่า โอบามาโอ้ไม่ไม่ผ่านนะ เขาเข้ามาสองเลย อืม โอ้ โอบาผมคมจริงๆนะ แคปรูปก่อนผมว่าเขาน่าจะมีแบบปฏิกิริยาที่น่าจะออกอยู่ ว่าดูจากการสไลด์แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่หัวร้อนง่าย อุ้ยซาร่าโอ้โหไม่ผ่านโบนุชชี่นะ ตอนนี้บอลอยู่ที่เฮเดอร์สันนะจอร์แดนเฮเดอร์สัน กัปตันของลิเวอร์พูลนะ โอ้แล้วเขาก็ส่งแบบนี้นะ ไม่มีใคร ยากเกินที่จะรับ เอ้าส่งผิด แตะสปีดไปก่อน อุ้ยเล่นท่าด้วย แต่ถ้าเล่นท่ายิงไม่เข้าไม่ต้องเล่นนะฮะ ดูเขาเล่น คุณดูเขาเล่น ตอนนี้น่าจะหัวร้อนแล้วนะ สไลด์ผม อืมถ้าเมื่อกี้ได้ปั่นนะ อืมตอนนี้เกมมีแต่การสไลด์ นะฮะไม่รู้จะสไลด์เยอะไปไหน ยิ่งกว่าหมูสไลด์ เฮนเดอร์สัน เนลสันเซเมโดวิ่งจนหลุดตำแหน่งแล้วตอนนี้ คิดมัน คิดมัน โอ้โอ้วางเลยเนลสันเซเมโดหลุดตำแหน่ง เฮ้ยเขายังไม่ยิง อู้ ตอนนี้ ก็ต้องใช้ โชคดีนะที่ทีมเขาอ่อนผมก็เลยได้ น่าจะได้ใช้ในครั้งนี้แต่ต้องดูว่าจะได้คลีนชีทหรือเปล่า อืมถ้าให้ซาร่าผมได้วิ่งอย่างนี้บอกเลย วิ่งมาดิวิ่งตามมาดิ ผมทำอะไรดู โอ้ กาจะยิงปั่นให้คุณผู้ชมดูนะ อินซินเย่โอ้โหเลี้ยงหลบมาสวยครับลูกนี้ ก็ติดอยู่ดีเอาไม่ไกวผม ไม่เป็นไรเทสไตเกนยังเอาอยู่ นะครับเกมนี้ผมก็ได้แต้มไปนะ เออเข้ารอบ อืมเข้ารอบ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ